ไหมเออลงเล่นน้ำด้วยกันด้วยเห็นบอกว่ามีการโพสต์ภาพชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้
ค่ะ อ๋อไม่ได้โพสต์ <laughs> ก็ไปเหมือนแบบไปพักที่รีสอร์ทแล้วก็เล่นน้ำช่วงที่แบบว่าฝนมันตกอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่ได้อยากไปลงเล่นเล่นเล่นที่ทะเลอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเล่นน้ำ
แต่จริงๆแล้วคือเล่นน้ำด้วยกันทั้งสองต่อสองหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็เคยนะคะก็คือเหมือนแบบที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเวลาไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้สองต่อสองก็คือมีแบบว่าที่บ้านอะไรเงี้ยไปด้วยหลายๆคนค่ะ
แล้วทริปนั้นนี่คือไปกับใครกันมั่งหรือว่าไปแค่สองคน
อ๋อไปคุณพ่อคุณแม่ของแต้วแล้วก็พี่ต้นแล้วก็แต้วค่ะ
อืมแสดงว่า
สี่คน
ตอนแรก
พี่ต้นคือเข้ากับ
ครอบครัวได้
ที่บ้านได้อย่าง
ที่บ้านของเราได้ดีม
แล้ว
ดีแล้ว
าก
ก็เข้าได้ตั้งนานแล้วค่ะก็คือเหมือนแบบว่าเวลาจะไปไหนจะพาไปไหนก็คือบอกคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นประจำอยู่แล้ว
ที่บ้านของเราทั้งสองฝ่ายก็ค่อนข้างที่จะยอมรับซึ่งกันและกัน
ก็โอเคค่ะค่ะ
เห็นล่าสุดไปดูคอนเสิร์ต
อืม
LOVEiS ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปไม่ได้ไปกันสองคนค่ะไปกันหลายคนมีแบบเพื่อนพี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็ไปดูเพราะว่าเหมือนเขาได้บัตรมาแล้วเราอ่ะเพิ่งแบบกลับจากกองถ่ายละครที่มวกเหล็กแล้วก็มาทั้งแบบรถตู้กองเลยไปที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปดูสนุกดีค่ะ
อ่ะ
อืมตอนนี้เหมือนดูเปิด
เหมือนว่าเวลา เหมือนอ่ะ
ตอนนี้เหมือน <laughs> ตอนนี้เหมือนเปิดตัวเยอะขึ้นเนาะพาออกสื่อบ้างหรือเปล่าตอนนี้
อ๋อ ไม่ได้ออกสื่อก็คือไปเองไปปกติอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าจะให้ใครแบบว่ารู้อะไรอย่างงี้เลย
อืม
แต่เหมือนว่าเวลาไปเที่ยวไม่ค่อยแบบว่าได้ไปสองต่อสองเท่าไหร่หรือยังไง
หรือว่ายัง
ต้องครอบครัวตลอด
อ๋อก็คือเหมือนจะมีเป็นแก๊งแก๊งเพื่อนกันนะคะก็เลยแบบเวลาไปก็เลยแบบไปกันหลายๆคนมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยมันก็จะเฮฮากว่าค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่า
มีแผนไหมครับว่าจะไปด้วยกันสองคนบ้าง
เออยังค่ะแต่ก็คือไม่ได้แบบว่าจะไม่ไปแต่มันเหมือนยังไม่มีโอกาสเวลาจะไปไหนคนนั้นคนนี้ก็จะมาแจมอะไรเงี้ยก็เลยเออก็ไปกันหลายๆคนก็ได้
กลัวว่าไปสองคนแล้วจะเป็นข่าวแบบไม่ดีเออแต่ภาพลักษณ์นางเอกของ
เสียภาพลักษณ์หรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะก็
เรา อืม
เหมือน
ผู้ใหญ่มีสั่งห้ามบ้างไหมครับ
ผู้ใหญ่คือหมายถึงที่
อืม ทางช่อง
ช่อง
อ๋อไม่ค่ะไม่ได้ห้ามค่ะแต่คือถ้าไม่ไปจะเป็นเหมือนกับว่าคุณพ่อคุณแม่มากกว่าแบบว่าเออแบบก็ต้องให้มันเหมาะสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เห็นก่อนหน้านี้เหมือนพี่ต้นไม่ค่อยแบบได้มีเวลาเพราะเขาเรียนหรืออะไรแสดงว่าตอนนี้มีเวลามากขึ้นแล้ว
อืม เออก็ไม่นะคะก็น่าจะเท่าเดิมเพราะคือเขาก็ยุ่งเรื่องงานเหมือนกันแต่ก็ยุ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำงานตลอด24ชั่วโมงบางทีมันก็มีว่างบ้างเราก็แบบเออใช้เวลาที่น้อยๆเออพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คบกันได้สักกี่ปีแล้วครับ
แปดค่ะ
อืม
คือหลังจากหมดภาระเรื่องเรียนอะไรมาแล้วก็เลยเหมือนว่าทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นไหมคะ
อืมก็เรื่อยๆนะคะก็ไม่ได้แบบว่าดีขึ้นก็คือเหมือนปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลายเป็นว่าความรักของเรานิ่งอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่ามีขึ้นมีลงหรือยังไงมีทะเลาะกันบ้างไหม
เรื่อยๆ
ไม่ค่อยทะเลาะค่ะเหมือนแบบว่ามันเหมือนแบบก็เข้าใจกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ต้องปรับอะไรเท่าไหร่ค่ะ
แล้วคนนี้ก็น่าจะถึงแบบขั้นอนาคต
ไม่รู้ค่ะ <laughs> เออก่อนจะพูดยังค่ะยังค่ะอีกนานค่ะ
ยังไม่มีแผนอะไร
ค่ะ โอ้ยังค่ะเพิ่งเรียนจบค่ะ
ยัง ใช่ไหม อ่า
ค่ะ
โอเค
แต้วข้างหลังสักหรือว่าเป็นรอยอะไรอ่ะ เนี่ยตัวหนังสือ
ไปครับอะไรมาหรือเปล่า อะไรมสวเหรอ อะไรมา
ใช่พี่ก็ยังว่าหนูไปทำอะไรมา